อัปเดตสิทธิประโยชน์ดีๆสำหรับผู้พิการผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิพิเศษนี้จะเป็นอะไรนะคะ ก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปฟังใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สิทธิประโยชน์สำหรับผู้พิการสิทธิบัตรคนจนนะคะ นอกจากจะได้เงินช่วยเหลือแล้ว ก็ยังมีหน่วยงานเอกชนนะคะ ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือเป็นสิทธิพิเศษต่างๆ ให้กับกลุ่มนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดนี้นะคะทาง True Corporation ค่ะ ก็ได้ออกโปรอินเทอร์เน็ตแล้วก็โทรฟรีนะคะ เดือนละ 66 บาท เสริมพิเศษแบบเติมเงินให้กับกลุ่มผู้พิการผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 แพ็กเกจด้วยกันนะคะ 1 ค่ะแพ็กเกจความเร็วอินเทอร์เน็ตสูงสุด 10 กิกะไบต์เมื่อใช้ครบตามปริมาณเน็ตที่กำหนดนะคะ ความเร็วก็จะลดลงเหลืออยู่ที่ 128 ค่ะทุกคนในราคา 66 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้ 30 วันหรือว่าเดือนละ 66 บาทนั่นเองนะคะ โดยโปรเสริมนี้จะต่ออายุอัตโนมัติ หรือจนกว่าโปรนี้จะยกเลิกหรือว่าเราไปยกเลิกเองนะคะ แพ็กเกจที่ 2 ค่ะจะเป็นแพ็กเกจเน็ตแล้วก็โทร ความเร็วสูงสุด8 GB นะคะ เมื่อใช้ปริมาณเน็ตครบตามแพ็กเกจแล้ว หลังจากนั้นก็จะใช้งานต่อเนื่องอยู่ที่ความเร็ว 128 นะคะ โทรฟรีทุกเครือข่าย 100 นาทีนะคะ ถ้าโทรเกินนะคะ ก็จะคิดราคาตามโปรโมชั่นหลักของเรา 66 บาท 30 วันเหมือนกันนะคะ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วค่ะ โปรเสริมนี้ก็จะต่ออายุอัตโนมัติไปจนกว่าเราจะยกเลิกนะคะ หรือว่าถ้าเราไม่ยกเลิกเนี่ยก็จะต่ออายุไปจนกว่าโปรนี้นะคะจะถูกยกเลิกไปค่ะ โดยลูกค้า True dtac คนไหนนะคะ ที่สนใจจะสมัครโปรนี้เพียงโชว์บัตรผู้พิการหรือว่าแสดงสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนำบัตรประชาชนไปนะคะ ติดต่อได้ที่ True Shop หรือ dtac Shop ทุกสาขา ตั้งแต่วันนี้นะคะ ไปจนถึง 31 ธันวาคม ปี 2568 เลยค่ะ ไปสอบถามกันได้นะคะ ทุกคนใครสนใจไปดำเนินการไปทำได้เลยนะคะ ที่ dtac Shop หรือว่า True Shop ก็ได้นะคะ ถ้าใครไปมาแล้วนะคะ เป็นอย่างไรมาแชร์กันได้ใต้คลิปนี้สำหรับข้อมูลในคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ